มีสองอย่างรวมกัน เราก็ตัดเป็นชิ้นสั้นๆ เหมือนผมว่าในคลิปแรกเลย เห็นบ่พี่น้องเนาะ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกก่อน เดี๋ยวย้านพี่น้องเบิ่งบ่ทันเนาะ นี่ซ้ำก่อน ตัดสั้นๆ พี่น้อง ตัดสั้นๆ นี่ ตัดสั้นๆ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผมเนาะ สวัสดียามเช้าๆ ครับผม หรือยามสายๆ และสวัสดีทุกคนนะครับผมเนาะ สำหรับเกษตรกรชาวเลี้ยงวัวทุกท่านครับผมเนาะ มื้อนี้ก็ช่องเกษตรบ้านนาซองสตูดิโอครับผม ช่องวัวบ้านๆ เนาะครับเนาะ แล้วก็มีสาระดีๆ มาฝากพ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะ นี่ก็สิพาแนะนำเกี่ยวกับการแบบว่ายาสมุนไพรแบบบ้านเฮาเนาะ มีมาดนแล้วครับผม แต่พ่อแต่แม่เฮาแล้วครับผม ที่แนะนำให้เฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ แล้วก็มียาดีๆ ครับผม เป็นทางบ้านเฮานั่นแหละ เอิ้นว่าเคือกะฮอครับผมเนาะ เคือกะฮอนี่จะมาแนะนำจะทำอย่างไรครับผมเนาะ ให้งัวแบบว่าที่มีขี้กระตือกบ่พีบ่อ้วนเนาะ ก็มียาแบบง่ายๆ ครับผม ให้กินงัวกินครับผม มื้อนี้ก็จะนำเสนอแบบคลิปแบบง่ายๆ ก่อนเนาะ แบบขั้นต้นก่อนเนาะ เดี๋ยวงวดหน้าผมสิพาเอาเคือกะฮอผสมแนวอื่นอีกครับผมเนาะ นี่ก็มีเคล็ดลับดีๆ มาฝากกัน ผมมีหยังมีนี่ผมเนาะ ทุกคนอาจจะรู้จักกับผมเนาะ อันนี้ก็เป็นเคือกะฮอครับผมเนาะ เป็นเคือกะฮอที่ขมเนาะ ขมมากเลย ไม่สามารถจะกินได้นะ คนเฮาแบบธรรมดานะ ขมปิ๊ดครับผม ขมแฮงอันนี้ ขมจน โอ้ ขมแฮงเลยล่ะ เว้าบ่ถืกเนาะ ขมแบบขมเลยล่ะผม นี่ก็มีกล้วยครับผม มีกล้วยเนาะ มีกล้วย มีกล้วยน้ำว้าครับผม นี่ผมสินำเสนอแบบว่าให้งัวกินเนาะ เฮาสิจั่งใดดีครับผม เอาให้ควายงัวกินนี่ เอาเคือกะฮอมาตัดเป็นชิ้นสั้นๆ ครับผม เดี๋ยวผมสิพาเฮ็ดให้เบิ่งครับเนาะ เดี๋ยวแนะนำก่อนนะ แนะนำให้เกษตรกรก่อนเนาะ แบบว่าบางเทื่อคันให้กินเป็นแท่งแบบนี้ งัวจะไม่กินนะ เดี๋ยวเด้อ สิพาให้เบิ่งเด้อ ถ้าให้กินแบบนี้งัวจะไม่กินนะ เดี๋ยวพาให้เบิ่งครับผม พาให้เบิ่ง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ งัวสิกินบ่ คันให้กินแท่งแบบยาวสิ มันบ่กินได้เด้อ มันจะกินไหม กินบ่ เบิ่งมันสิกินบ่ มันขมเลย มันกินบ่ บ่กินนะครับ มันบ่กินได้ แท่งยาวสิ เพิ่นสิบ่กินได้ คิดว่าพี่ปุ๊กินบ่ ย้อนแสง บ่กินครับผม บ่กินเด้ บ่กินเด้ เห็นบ่ เหม็นอีกแล้วพุ่นน่ะ เห็นบ่ เดี๋ยวมีวิธีแก้ครับผม มีวิธีแก้ใส่งัวกินครับผม เดี๋ยวสิบอกครับผม มีวิธีแก้ครับผม เดี๋ยวมีวิธีแก้นะ อยู่ทำยังไง คอยรอดูครับผม รอดูเด้อ แม่น้อง ถ้าเบิ่งครับผม เดี๋ยวสิได้เบิ่งครับผม ว่าจะทำอย่างไรจะให้งัวกินนะ เดี๋ยวสิบอกให้เบิ่งครับผม เดี๋ยวจะทำให้ดูครับผม เดี๋ยวงัวกินแน่นอน เดี๋ยวเด้อ ถ้าเบิ่งพี่น้องเด้อ สิได้เบิ่งเด้อ นี่ มีกล้วยแม่นบ่ มีกล้วยเนาะ เฮาก็ตัดแต่หยัง ตัดแต่นี่ ตัดเป็นชิ้นสั้นๆเนาะ นี่ นี่ ตัดปึ๊บ นี่ นี่ ตัดสั้นนี่ครับผม นี่ ปึ๊บ ตัดเลยแม่พี่น้อง ตัดครับผม ตัดเลย นี่ เอากล้วยมาแล้วนี่ นี่แหละแม่พี่น้องเด้อ นี่แหละ นี่ ยัดใส่กล้วยครับผม ยัดใส่กล้วย นี่ นี่แหละ นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ ไปเดี๋ยวเบิ่งเด้อ ให้งัวกิน ให้งัวสิกินบ่เบิ่ง นี่แหละ ยังใส่นี่ครับผม เพราะว่าเป็นการรักษาขี้กระตือกภายในลำไส้ของงัวเนาะ เบิ่งเด้อ งัวสิกินบ่ เบิ่งเด้อ เอาดี เอาดี นั่นแหละ นั่นแหละ เป็นวิธีแก้ครับผม วิธีแก้ง่ายๆครับผม นี่แหละ นั่นเห็นบ่ กินบ่ทีนี้ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่
พ่อ บักวินอยากกิน
แซ่บบ่นี่ แซ่บบ่ นั่น หอมนี่ จั่งใดติดใจบ่ทีนี้ นั่น ออกหวานขม นี่ครับผมเนาะ เห็นบ่ แซ่บบ่ แซ่บ เห็นบ่ แซ่บอยู่นั่นน่ะ อย่าแซ่บเว้ยทีนี้ นี่แหละผมเนาะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เป็นวิธีแก้ง่ายๆครับผม เอาอันนี้แหละ วิธีแก้เนาะ จากงัวที่งัวมันบ่กินเด้ งัวกินบ่กินนะ เห็นบ่ เฮาก็ยัดใส่เลย ใส่กล้วยเลย เห็นบ่นี่เนาะ นี่ ตัวเฮาตัดไว้แล้ว เห็นบ่นี่ ยัดเข้าไปครับผม ยัดเข้าไปเลยครับผม พี่น้อง นี่ ยัดเข้าไปครับผม ยัดไปเลยนี่ ยัดไปเลย เห็นบ่นี่ ยัดไปเลย นี่แหละ วิธีแก้ครับผม ที่มันไม่กิน ให้แทงสั้นมันบ่กินแน่นอนแหละ บ่กินเลย ให้แทงแบบนั้นน่ะ เคือกะฮอมันขมนะครับผม มันขม ยัดใส่กล้วยไปครับผม ยัดใส่กล้วยไปเลย นี่ แล้วเราก็นำไปให้วัวกินครับผม ทีนี้ นำไปให้วัวกิน วัวรับประทานครับผมเด้อ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง นี่แหละ ยัดเสร็จนี่ เราก็พาให้งัวกินทีนี้ ไปพี่น้องเบิ่งอีก นี่บ่เชื่อเด้อ เห็นบ่ นี่แหละ นี่แหละ เป็นวิธีง่ายครับผม วิธีแก้ปัญหาเนาะ ให้สันมันบ่กินเด้ ให้มันบ่กินเด้ ยัดใส่เลย เดี๋ยวเด้อ ให้อีเฒ่ากินทีนี้ เป็นการรักษาขี้กระตือกอีกอย่างหนึ่ง แก้ปัญหาง่ายๆเลยนะ นั่น เห็นบ่ ฮะ เห็นบ่ มึง แก้ง่ายเลย ยัดเข้าไปข้างใน มันบ่ฮู้หยังดอก งัวใส่อ้วนใส่พีครับผม นี่แหละ วิธีแก้ง่ายๆ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่แหละ นี่ครับผมเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง กินบ่ครับตัวนี้ นี่ผม เป็นเคล็ดลับง่ายๆ มาบอกกันครับผมเนาะ นี่แหละ เคือกะฮอกับกล้วยครับผม ผสมกันครับผม เห็นบ่ กินเลยนี่ เห็นบ่ มันสิได้รักษาอันหยังเกาะ เอิ้นว่ารักษาขี้กระตือกเนาะ ได้ฆ่าพยาธิครับผม ทางอ้อมเลยนำ เป็นนี่แหละ เคือกะฮอผมเป็นวิธีง่ายเนาะ ที่ผมบอกไว้ครับผม นี่แหละ เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวคลิปหน้าครับผม ผมจะนำเสนออีหยังอีกครับผมเนาะ เป็นวิธีง่ายครับผม นี่แหละ เคือกะฮอดีครับผม ให้งัวกินครับผม ยัดใส่กล้วย เห็นบ่นี่ มีสองอย่างรวมกัน แล้วก็ตัดเป็นชิ้นสั้นๆ เหมือนผมว่าในคลิปแรกเลย เห็นบ่พี่น้องเนาะ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกก่อน เดี๋ยวย้านพี่น้องเบิ่งบ่ทันเนาะ นี่ซ้ำก่อน ตัดสั้นๆ พี่น้อง ตัดสั้นๆ บ่นี่ ตัดสั้นๆ ตัดชิ้นเล็กประมาณยาว 1 นิ้ว นี่แหละ ตัดไว้ครับผม ตัดสิ เห็นบ่นี่ เห็นบ่แม่พี่น้อง นี่ เบิ่งช้าๆ ก่อน ย้านแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งบ่ทันเนาะ นี่ ยัดใส่ครับผม นี่ ยัดใส่กล้วยเลย เห็นบ่นี่ นี่ เบิ่งให้ซ้ำเบิ่งอีกก่อน ย้านเบิ่งบ่ทัน นี่แหละ ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปพี่น้อง ยัดเข้าไป นี่บ่นี่ ยัดไปเลยพี่น้อง นี่บ่นี่ ยัดไป แล้วก็เอาไปให้วัวกินครับผม นี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่แหละ นี่ เห็นบ่นี่ เป็นวิธีง่ายครับผม นี่แหละ นี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ถ้าเราให้แบบนี้นี่ เห็นบ่ เพิ่นสิบ่กินได้ เห็นบ่ มันฮู้ได้ว่าขม เพิ่นบ่กินได้ นี่ เราบ่ยัดใส่กล้วยครับผม นี่ เรียบร้อย เห็นบ่ กินเลยครับผม สรรพคุณอย่างนี้ สรรพคุณหลายอย่าง สรรพคุณหลายอย่างอยู่นี่ เคือกะฮอนี่ เรียกว่ารักษาขี้กระตือกก็ได้เนาะ เฮ็ดให้วัวเจริญอาหารได้นี่ เฮ็ดให้งัวแบบมีน้ำมีเนื้อได้นี่ นี่แหละ เป็นวิธีบ้านเลย บ่ต้องฉีดยาก็ได้ครับผมนี่ คันมีเคือกะฮอนะ ให้วัวกินเลยครับผมนี่ บ่ตายดอกผม บ่ตายดอก รับประกัน งัวบ่ตายดอกครับผม งัวที่งามคัก แล้วก็รักษาขี้กระตือกอีกครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าครับผม มีอะไรให้ดูอีกครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาเคือกะฮอทำอะไรอีกครับผม สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับท่านผู้ชม บ๊ายบาย